สวัสดีครับท่านที่ได้รีโมทตัวนี้ไปนะครับ เป็นรีโมท Smart Key นะครับ สามารถเชื่อมต่อมือ รีโมทมือถือได้ทุกรุ่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น มือถือรถ ยี่ห้อต่างๆนะครับ ขอให้ท่านมี รีโมทเดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาวงจรตัวเดิมนะครับ นี้มีปุ่มล็อก unlock แล้วก็เปิดฝาท้ายพวกนี้นะครับ สามารถนำมาใส่ด้านหลังของฝาตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้โลโก้นี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีแบบ อันนี้เบอร์โทรของเรานะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ มาที่คำว่า System นะครับ เวลาเปลี่ยนภาษา แล้วก็ Language นะครับ มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าต้องการภาษาไหนก็รูดภาษานั้นเลยนะครับ กดค้างไว้เพื่อยืนยันนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็บลูทูธตัวนี้นะครับ จะทำการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับบลูทูธสัญลักษณ์บลูทูธก็จะขึ้นมา ตัวนี้เราก็ไปต่อที่ OBD นะครับ เราไปต่อที่รถเราได้ นี่คือตัวหมายเลขเครื่องบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็ไปเสียบได้เลย ในกรณีที่เราจะให้รถทำการปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ผมเวลาเดินเข้าใกล้ประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเซตการล็อกนะครับนี่ อันนี้ Bluetooth Disconnect เวลาเซตการล็อกก็ทำการ เดินเข้าใกล้แล้วก็กดโอเคนะครับ เพื่อล็อกระยะเซ็นเซอร์นะครับ ผมว่าให้มันต้องการปลดระยะไหนนะครับ นี่ผมไปปิดตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะหายไป แล้วก็มีแบบ Push Start ก็มีนะครับ Push Start เราไปเข้าที่ ตัวนี้นะครับ My Key Setting ตัวนี้ครับคำว่า Start เราก็ทำการเปิดนะครับ พอเราทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีคำว่า Push Start ขึ้นมา เมนูขึ้นมานะครับ นี่ครับ Push Start สามารถกดในกรณีที่รีโมทรองรับ Push Start นะครับ เราสามารถกดได้ ต่อไปนะครับ การ Push Start การกดค้างไว้พวก Setting Key เนี่ย เราสามารถจะตั้งค่าได้เองนะครับ Key Setting พวกนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เปิดฝาท้าย สมมติเปิดฝาท้ายเนี่ย ว่าเราต้องการกดแบบไหนนะครับ ตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ เราต้องการกดยาวกดสั้นกดค้างไว้กี่วิกี่วิสูงสุดอยู่ที่7วิอย่างประมาณนี้นะครับ ลองไป ตั้งค่ากันเอาเองนะครับ ตัวนี้เป็นการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ส่วนโลโก้นะครับ ผมดมให้ดู ส่วนการเปลี่ยนโลโก้นะครับ การเปลี่ยนโลโก้ มาที่เดี๋ยวนะ ส่วนการเปลี่ยนโลโก้มาที่คำว่า Lock Window Win ประมาณนี้ไม่ใช่ อันนี้คือให้ล็อกประมาณ 6 วิ มาที่คำว่า System Setting Display แล้วก็ Select Mode ตัวนี้ครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการโลโก้ยี่ห้อไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูสักอันหนึ่งเอาโลโก้นี้นะครับ แล้วกดค้างไว้โอเคทำการปิดแล้วก็เปิดใหม่ โอเค เห็นไหมครับขึ้นมา แสงนี้ก็ปรับได้ 5 ระดับนะครับผม เวลาปิดก็กดค้างไว้นะครับ ก็จะทำการปิดนะครับ Smart Key ทำการปิดแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับด้านหลังเราก็สามารถมาดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัววงจรมาให้เรานะครับตัวนี้เป็นตัวรีวิวของผมเองโอเคนะครับเห็นไหมฮะส่วนสายต่างๆนะครับ ผมอธิบายไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ว่าต่ออย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทของตัวนี้นะครับ เพียงแค่นำรีโมทเดิมมาใส่แล้วก็ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็คือเอาจากตัวนี้เลย ในกรณีที่แบตหมดนะครับ นี่แบตหมดเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ยังใช้ได้ยังใช้การได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มล็อก ปุ่ม unlock ฝาท้ายปุ่มเสียงนะครับ ปุ่มเสียงหาสัญญาหาตัวรถนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้เพื่อจะส่งสินค้าให้ทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ